คุณคิดว่าเจ้านี่จะทำให้เด็กกลัวหรือเปล่า ทำให้เด็กกลัวเหรอไอ้นี่จะทำให้ผม
ขี้แตกเลยแหละ เฮ้ได้ยินที่เขาเรียกแกไหมล่ะไอ้น่าเกลียด
มันมาอยู่ในกรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่มันเกิด
ไอ้ลูกแง่ติดบ้าน
แล้วกรงนี้มันแข็งแรงพอที่จะขังมันไว้ได้ไหม เราไม่รู้
ไอ้พวกกรงขังไม่มีความปลอดภัยโอ้เดี๋ยวหมายความว่ายังไง ถอยไปวันนี้กูจะไม่ยอมเสียเงินจ้างพาลงไม้พวกมึงแดกเล่นอีกคนหนึ่งนะเว้ย เฮ้ยฉันบอกให้ถอยไปไงล่ะเดลต้าชาลีเอ็กโคพวกมึงถอยไปให้หมดเลยบลูมึงด้วย
โอ้คุณช่วยชีวิตผมไว้ เรื่องเล็กนิดเดียวนะเราคนกันเองก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วล่ะ
โอเว่นอาหารไดโนเสาร์เราหมดแล้วช่วยไปซื้อที่หน้าปากซอยหน่อยสิ
โอ้ได้สิเพื่อน แล้วมันราคาเท่าไหร่ล่ะ
เราต้องการสิบถุงถุงละสองหมื่นเจ็ด
โอ้ สองหมื่นเจ็ดต่อถุง เงินเดือนมึงเท่าไหร่ ผมจบปตรีได้หมื่นห้า ฮัลโหล ตรวจความปลอดภัยเหรอได้ โอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปตรวจความปลอดภัยกับกรงไดโนเสาร์ตัวใหม่ก่อนนะระหว่างนี้ก็ฝากจ้างภารโรงคนใหม่ให้หน่อยละกัน
อ้าเจ็บเหลือเกิน
จ้างมาเยอะๆเลย
จากที่ฉันบอกมาทั้งหมดทางเราจึงอยากให้คุณช่วยตรวจสอบโครงสร้าง
คุณต้องตั้งใจเลือกหน่อยหรือเปล่า
ไม่
ทามากอจิ
คุณช่วยตั้งใจกับการประเมินความปลอดภัยหน่อยได้ไหมนี่มันเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะ
ปลอดภัยจากอะไร
ไดโนเสาร์ไง
ก็เห็นเห็นอยู่ว่ากรงมันปลอดภัยไม่เห็นต้องเรียกกันเลยนี่
คุณอย่ามาล้อเล่นกับฉันนะคุณแทบจะไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยแถมเราเพิ่งเข้ามาในกรงนี้กันได้แค่ห้านาที
โอ้โหสงสัยในการตัดสินใจของผมเหรอคุณผู้หญิงอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมที่นี่ถึงปลอดภัยจากไดโนเสาร์เพราะในกรงมันไม่มีไดโนเสาร์ไงล่ะ
ลาวลีอินโดมินัสเล็กลงมาจากกรงแล้วรีบหาตำแหน่งที่อยู่ของมันแล้ว มันยังอยู่ในกรง ตาย
ฮะบอกแล้วกูเก่ง ฮัลโหลนี่โอเว่นพูด
โอเว่นหนีเร็วมันยังอยู่ในกรง
เดี๋ยวหมายความว่าไงว่ามันยังอยู่ในกรงอ้อเฮีย
ดำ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 
เฮ้ยมันยังอยู่ในกรง ฮะไม่ได้แดกกูหรอกไอไดโนเสาร์ เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้หรอกเว้ย ยิงตรงนี้ไม่สะดวกเลยช่วยลงต่ำกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ โอ้ได้สิ ถ้ารอบนี้พลาดกูกลับบ้านเลยป้าป๋ารู้ว่าป้าป๋าเลี้ยงพวกแกมาดีเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ป้าป๋าผิดหวังล่ะ ทุกคนเตรียมพร้อมปล่อยแรปเตอร์ได้ บ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายอีเคล
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณโอเว่น ผมเชื่อว่าคุณต้องจับไดโนเสาร์นั้นได้ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยได้พวกเราก็จะช่วยครับ
ช่วยได้จริงเหรอ
ได้ทุกอย่างเลยครับ อ้า อ้าเด็กๆ
ก็เขาบอกอยากช่วย ไม่ต้องห่วงหรอกนะผมแค่ใช้เด็กๆเป็นเหยื่อล่อเฉยๆพอเจ้าอินโดมินัสเล็กมาผมก็จะจัดการมันด้วยปืนเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงโอ้เชี่ยแรปเตอร์มา เฮ้ยอย่ายุ่งกับเด็กนั่นไม่ใช่ของพวกมึงไม่ต้องห่วงนะผมจัดการพวกมันได้ผมเลี้ยงพวกมันมาตั้งแต่เด็กๆ
จะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ย นำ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 
เอ้ย วันนี้จะไม่มีใครถูกกินอีกแรปเตอร์ลูกพ่อ
จัดการ โอเว่นคุณคือฮีโร่อ้า
เออ
โอเคฉันพูดเร็วเกินไป
เฮ้ย แรปเตอร์ไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวที่กูฝึกนะเว้ย ทำดีมากลูกพ่อ
โอเว่นคุณช่วยสวนสนุกนี้ไว้
ใช่และผมคงทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่พ่อลูกๆผู้น่ารักของผมป๋ารักแกนะ
ใช่แล้วทีนี้คุณจะพาพวกมันกลับเข้ากรงยังไงล่ะ
อ้า
For? You might be. I hope so. It's been so many cycles since I was her. Do I even still remember Hope? I wasn't sure you'd ever turn up. The odds just kept getting longer. I guess I've been losing faith while they've been gaining power. You have to reach me. Everything depends on your survival. Master this world. Make allies of its many creatures. Grow your strength and skill. Explore this place like I did so long ago. Put the pieces together and find me, Survivor. You may be the only one who can.